สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขอพาไปเที่ยวอินเดียนะ ดินแดนภารตะของเรานี่เอง เราอยู่เมืองที่ชื่อว่าโกลกาตาค่ะ เมืองนี้อยู่ไม่ไกลไม่ไกลเลย อยู่ใกล้ๆบังกลาเทศนี่เอง แต่ขอพาแวะดูขนมยอดฮิตของคนอินเดียก่อนนะคะ เรียกว่าพานิปุริค่ะ จะบอกว่าเราเห็นคนเขาไปรุมกินกันอะเห็นแล้วก็อยากชิมมาก แต่ติดว่าเราอะดันตาดีอะค่ะ ไปเห็นอะไรนะสิ เราก็เลยขอบายดีกว่า วันนี้พามาเที่ยวสถานที่ที่พิเศษมากนะคะ ชื่อว่า Victoria Memorial ค่ะ สวยมาก ค่าตั๋วเข้าก็ไม่แพงด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทเองค่ะ นี่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าถ้าคนไทยมาที่เนี่ยจะป๊อปมาก เพราะว่ามีคนขอถ่ายรูปตลอดทางค่ะ ขอเล่าต่อเลยละกันนะคะ พอดีคลิปมันสั้น รู้ป้าว่าคนอินเดียเขาอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษเป็นร้อยๆปีเลยนะ มีหลายอย่างแหละที่อังกฤษเอาของอินเดียไป หนึ่งในนั้นก็คือ คืออะไร คือเพชรโคอีนัวค่ะเพชรเม็ดกลมๆตรงกลางนี่เลยนะคะ และเพชรเนี้ยแหละกลายเป็นหนึ่งในเครื่องราชกกุธภัณฑ์ของราชวงศ์อังกฤษ ใครอยากเห็นกับตาให้ตามไปดูได้ที่ Tower of London นะ และด้านบนเนี้ยก็คือภาพวาดราชกรณียกิจของสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียแห่งอังกฤษค่ะ ปัจจุบันที่นี่กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะ และเนี่ยก็คือดาบ ธนูโล่ อาวุธต่างๆของเขาแหละ ถัดจากด้านนั้นมาก็จะเป็นมีดสั้นเลยนะ มันคือกาตาค่ะ มาต่อกันเรื่องรัฐธรรมนูญบ้านเขานะ มันก็เก๋ดีนะคะ คือทุกบทอาจจะต้องมีภาพวาดประกอบด้วย อย่างรูปนี้คือรามายณะ
คือ
เพื่อสื่อถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนค่ะ มหาภารตะ ก็เพื่อสื่อความหมายว่าศีลธรรมจริยธรรม ความยุติธรรมควรเป็นพื้นฐานในการวางนโยบายบริหารประเทศ รูปพระพุทธศาสนาก็เพื่อต้องการจะสะท้อนปัญญา ความเมตตาและการใช้เหตุผลค่ะจริงๆมันมีหลายรูปนะ
ค่ะ
แต่เลือกรูปที่คนไทยน่าจะรู้จักมาเล่าดีกว่า ก่อนกลับ เอ้า เหลือบไปเห็นน้องปลาเขาเขียนไว้ว่ามันเอาไว้ใส่น้ำหอมค่ะ เอาล่ะ ขอตัวลาน้องปลา น้องมีด น้องดาบก่อนนะวันนี้ ถ้าอยากดูต่อกดได้ที่ลิงก์ในช่องคอมเมนต์เลยนะ